โอกาสนี้ขอเชิญพ่อแม่ศรัทธาท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ได้ประนมมือสงบกายสงบวาจาสงบใจ น้อมรำลึกของคุณของคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้าคุณของพระสังฆเจ้า อันเป็นสรณะที่พึ่ง จากนี้ไปหากจะได้จุดเทียนนวหรคุณเก้าเล่ม ในโอกาสนี้เทียนเล่มที่หนึ่งเอกหรคุณขอน้อมเรียนเชิญท่านสจถนอมเมืองสุวรรณครับสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับท่านสจถนอมนะครับ ตุติยหรคุณขอเรียนเชิญพ่อหลวงยงยุทธยามก้อนครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านห้วยแทงนะครับ ตติยะทวนสามตติยะหรคุณขอเรียนเชิญท่านผอทวีชัยอัมพุทธครับผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านห้วยแทงนะครับ จตุถีหรคุณขอเรียนเชิญท่านรองสะอาดเกตวงศ์ครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าพลูครับ ปัญจหรคุณขอน้อมเรียนเชิญอาจารย์ธรรมรงค์สุวรรณแพร่ วยาวัจกรวัดห้วยแทงในเกียรติจุดเทียนนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ชักกะหรคุณขอเรียนเชิญพ่อสีวัยแสนดีครับพี่น้องจากอำเภอสันป่าตองนะครับ สัตตาหรคุณขอเรียนเชิญท่าน อบตผลยะแบนครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลประพูนะครับ ขวัญใจมหาชนคนลากยาสทเอิญสอบตผลยะแบนนะครับอยู่กับปีกับน้อง บ้านตำบลประพูเฮามาหลายสมัยแล้วนะครับเป็น ที่เปิ่งปะอาศัยมีตุกมีโศกมีเศร้าอันใดขอเปิดในช่วยแก้ช่วยไขนะครับ อัฏฐหรคุณครับขอเรียนเชิญอาจารย์เจริญสร้อยยานครับข้าราชการบำนาญได้จุดเทียนอัฏฐหรคุณเล่มที่แปดนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเชิญพ่ออินแก้วรัตนเดชากรนะครับได้ประเคนขันขอศีลนะครับขอเรียนเชิญนะครับ อภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
โล กุตโมตังปะนามามิพุทธัง ตังปะนามามิธัมมังตังตังห้าประการอันตโล ยังอนันตติปุญญาณวิเศษอันเป็นติเปิงแก่เทเวตาปะโมสัตตาปัปนินามานาสทาและโม ลาสนาปุคาทั้งหลายก็ในปะกันจาระนงคงไป ตกแต่งแผงของน้อมนำมายังรูปาปุพาราชาดวงดอกเขา ตอกดอกไม้และลำเตียนมาจำเนียนบางวาย ปานเป็นหาพุทธนสัสวาคำตั้งพระบาทและสรีระธาตุเจดีย์ ตั้งไม้สลีมหาโพธิ์อันมีหลาย โกฏมากนานาส่วนทุติยา โกธาอันทวนสองงามบ่เศร้าขอทายปูจายังพระนาวโลกุตตรธรรมเจ้าขอ ทายปูจายังพระ อริยสังฆเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาอัญญาโกฏัญญเท จนากรรมฐานดวงวิเศษอันเป็นเหตุเกิด ฟ้านาฟ้านั้นแต่ดิลีส่วนปัญจมาโกธา
สัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสร
ณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา มิ อาทเวสัญญาทวาตาสัญญาสหสเกตาสาอาหันเต ธัมมัญจะสังฆัญญา อาทะเรนะนามาเมหังนามาการานุภาเวนะหันวาสัพเพโอปัตตเวอเนกาอันตรายาเปเวนัสสันตุอาเสสโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหเสโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตาเสวะเตเนธานะโมมหาสังฆาสัพเพโอปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัมปทานะโมการัสสเต เจนะวิเอเปโหมิเตชวา
เสวนา
จะปารานัง ปันเตตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคาลังมุตตมังปฏิรูปเตสวะโสจังตุเมจักตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคาลังมุตต